สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ ปัจจุบันนี้นะครับถ้าเกิดว่าพูดถึงเรื่องของสินค้า OTOP นะครับเทียบถึงเรื่องของมาตรฐานต่างๆนะครับเรียกได้ว่าสินค้า OTOP นั้นสามารถจะเทียบมาตรฐานระดับสากลได้เลยทีเดียวนะครับซึ่งมีการเติมองค์ความรู้ต่างๆนะครับทำให้สินค้า OTOP ในปัจจุบันนี้มีคุณภาพมาตรฐานเป็นที่ต้องการของผู้บริโภคครับแล้ววันนี้ครับรายการ OTOP to the World ครับพาคุณผู้ชมมาอยู่ที่จังหวัดราชบุรีครับเราจะมาพบกับจากภูมิปัญญาดีๆนะครับที่เขามีองค์ความรู้นะครับมาเติมเต็มแล้วก็สร้างสรรค์ให้เกิดขึ้นมาเป็นพวงมาลัยรถยนต์ครับเรียกได้ว่าเป็นที่ต้องการของผู้บริโภคทั้งภายในประเทศและต่างประเทศด้วยครับช่วงนี้ไปติดตามชมกันเลยครับ และตอนนี้ครับคุณผู้ชมผมก็อยู่กับคุณสำอางตำหนิงามนะครับซึ่งเป็นผู้นำกลุ่มผู้ผลิตอุปกรณ์ประดับยนต์ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับเห็นสินค้าอยู่ด้านหลังเรานี้นะครับพูดถึงแล้วถ้ามองไปเนี่ยนึกว่าเป็นสินค้าอุตสาหกรรมครับแต่ว่าเป็นสินค้า
ค่ะ
OTOP ในปัจจุบันนี้เองนะครับผมอยากให้พี่เล่าถึงความเป็นมาสักนิดนึงครับว่าเกิดขึ้นได้อย่างไร
ค่ะ ความเป็นมานะคะ คือแรกเริ่มเลยเนี่ย ทางทางพวกเราแล้วก็ทางชาวบ้านเนี่ย
ครับ
รับช่วงงานจากบริษัทบริษัทหนึ่งจากกรุงเทพ
ครับ
ซึ่งช่วงนั้นปี สี่สิบปี
ครับ
สี่สิบ ทำให้เศรษฐกิจไม่ดีมากๆก็
ครับ
มีการลดคอสต้นทุน ลดคอสต้นทุนปั๊บเราก็รับงานต่อช่วงมาที่ที่ที่ชุมชนของเรานะคะ
ครับ
ปรากฏว่าลดได้ได้ดีมากๆ ทำอยู่ได้ประมาณ สี่ ปี
อืม
สี่ ปีบริษัทดึงงานกลับ เศรษฐกิจเริ่มดีขึ้น
ครับ
ทำให้ชาวบ้านของเรานี่เริ่มตกงานแล้วค่ะ ไม่มีรายได้
อืมคือไม่มีรายได้ครับ
นั่นคือจุดประกายเริ่มต้นเลยที่เราต้องหันมาทำเองละ ถ้าเราไม่ทำเองเราจะหารายได้ป้อนกลุ่มเดิมๆที่เราขอร้องเขามาช่วยไม่ได้
ครับ
ยามเดือดร้อนเขาช่วยเรา แต่ยามเขาเดือดร้อนเราไม่ได้ช่วยก็คงไม่ไหว
อืม ครับ
ก็เป็นที่เริ่มเลยว่า
ก็เลยมีความคิดทำเองดีกว่า
เรา ใช่ค่ะใช่ค่ะ ตั้งแต่บัดนั้นมาก็สิบกว่าปีแล้วค่ะ
นะครับ ครับผมจากความรู้นะครับที่แน่นอนที่สุดเรามีความรู้เกี่ยวกับเรื่องของการผลิตแต่ว่าการบริหารจัดการต่างๆนะครับพอต้องมาทำเองแล้วเนี่ยจะต้องมีการนับหนึ่ง สอง สามอย่างไรบ้างครับ
มาเริ่มทำที่นี่เลยก็ย่อย่อลงเล็กๆ
ครับ ครับ
จากเราเคยอยู่บริษัทใหญ่ๆ วิธีทำจริงๆของเรามันคือเล็กๆ เราก็ใช้ความจริงที่เล็กๆลงไปทำ
ครับ อืม
ก็ทำได้ค่ะ
ครับก็ทำให้
แล้วต้นทุนก็ต่ำด้วย
อืมมาบริหารจัดการนะครับบริหารจัดการคนที่นี่คือคนมีความรู้กันอยู่แล้วนะครับมี
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะที่นี่เรามีแรงงาน
อืม
ที่มีแรงงาน
ครับ
ทำให้ต้นทุนในการจ้างเนี่ยหาง่ายขึ้น
ครับ
ไม่ลำบากเหมือนกรุงเทพ
ด้วยเป็นสินค้าที่ดูแล้วเป็นอุตสาหกรรมนะครับแน่นอนที่สุดฝีมือของแรงงานภายในนี้เราต้องมีการควบคุมเรื่องของคุณภาพมาตรฐาน
ค่ะ ควบคุมค่ะ
ครับ
ทุกขั้นตอนที่มีการทำนะคะเราก็คือมีประสบการณ์ด้านการ คิว ซี อยู่แล้วเราก็ คิว ทุกขั้นตอนก่อนที่งานจะสำเร็จออกมานี่พอเวลามีงานที่ไม่ได้ไม่ได้คุณภาพเนี่ยเราก็จะเคลียร์ออกไปเคลียร์ไปเพื่อเอาไปซ่อมก่อน
ครับ อืม
ไปซ่อมเพื่อจะหาเดินเข้ามาในในใน process ของเราใหม่
ครับ
เพราะฉะนั้นแล้วงานทุกชิ้นที่ออกมามีคุณภาพทุกชิ้นเลย
อืม
และที่สำคัญเป็นงาน handmade เป็นงานไม้
ครับ แต่ว่าดูแล้วมีความสวยงามมาก มีจุดโดดเด่นในตัวเองนะครับผม
ค่ะ ค่ะ
ทำอย่างไรครับถึงได้นำสินค้าเหล่านี้เข้ามาสู่การคัดสรรเป็นสินค้า OTOP ได้ครับ
มีการประกวด
ครับ
ประกวดเพื่อคัดสรรดาว ก็มีพัฒนาชุมชนเข้ามาเข้ามาของพัฒนาชุมชนอำเภอนะเข้ามาเข้ามาตรวจเข้ามาดูก็เชิญชวนหลายครั้งหลายรอบ
ครับ อืม
แต่ก็ยังไม่ยอมไปเพราะว่ามุ่งมั่นว่าเราต้องทำให้ดีกว่านี้
ครับ อืม
เรายังอยู่ในขั้นตอนลองผิดลองถูกหรือเปล่าเศรษฐกิจช่วงนั้นเราเดินได้จริงหรือเปล่าต้นทุนเราก็ไม่ค่อยดี
ครับ ครับ
และแล้วผ่านมาอีกสองปีตัดสินใจเอาละลองคัดสรรดูตูมแรกก็คือได้สามดาวมาเลย
ครับ มองถึงเรื่องของประโยชน์จากการที่นำสินค้าเนี่ยเข้าสู่การคัดสรรเนี่ย เราได้ประโยชน์อะไรจากตรงนี้บ้างครับ
ประโยชน์เยอะเลยค่ะ หนึ่งทำให้คนรู้จักสินค้าของเรามากขึ้น
ครับ
สองสถานที่ขายเราได้แน่นอนการส่งเสริมจากทางข้าราชการเนี่ยก็จะมีการหน่วยงานแต่ละหน่วยงานเข้ามาส่งเสริมส่งเสริมเรื่องการตลาดเรื่องสถานที่ขายอย่าง
อืม ครับ
OTOP City OTOP Media ก็จาก
อืม
กรมส่งเสริมเข้ามาช่วย
ครับ อืม
สถานที่พวกนี้ได้เข้าไป
อืมก็เป็น
รับรองได้
เรียกได้ว่าเป็นการเปิดโอกาสทางการตลาดของทางกรมการพัฒนาชุมชนกระทรวงมหาดไทยครับ
ผู้เปิดโอกาสใช่ค่ะเปิดตัวเลยใช่ค่ะ เพราะว่าคนเดินไม่ใช่น้อยคนเดินเป็นแสนอย่างเงี้ยเป็นล้านเงี้ยมาทุกๆวันสินค้าของเราคนต้องผ่านตาผ่านตาก็จะต้อง เริ่มหยิบนามบัตรก็เริ่มรู้จักเริ่มพูดคุย
ครับ ครับ ด้วยความที่เป็นสินค้าประเภทของอุตสาหกรรมนะครับ เป็นสินค้าที่ใช้กับเครื่องยนต์ที่ใช้กับรถยนต์ ซึ่งเป็นเครื่องที่เราจะต้องเอ่อนึกถึงเรื่องของความปลอดภัยเป็นที่หนึ่งอยู่แล้ว
ค่ะ ใช่ค่ะ
มาตรฐานต่างๆนะครับเราเรามีการลงไปควบคุมอย่างไรครับ
มาตรฐาน ทำค่ะของเราเป็นรายแรกที่ทำมาตรฐานมผชซึ่งไปร่างที่ระยองนะคะ
ครับ
ก็จะได้เป็นใบมผชตัวนี้มา
ครับ
ตัวตัวล่าสุดนี้มา แล้วก็รู้สึกว่าจะเป็นเจ้าแรกที่มีการร่างมาตรฐานตัวนี้ตั้งแต่มีพวงมาลัยรถยนต์มา
ครับ ครับ
ในเมืองไทยยังไม่มีใครร่างมาตรฐานตัวนี้เลยต้องไปยกร่างกันใหม่ตั้งแต่ process การผลิตยันวัตถุดิบ
ครับ
ขั้นตอนแต่ละขั้นตอนของการที่จัดหาวัตถุดิบมา
ครับ
ใช้การ test ถึงห้าวง
อืม
ถึงได้ผ่านใบ
ผ่านตัวนี้มาการยอมรับของผู้บริโภคล่ะครับ
ใบตัวนี้ออกมา
เป็นอย่างไรบ้าง
ค่อนข้างดีเพราะว่าเป็นงานไม้ที่ รู้สึกว่าจะ
ครับ
จะมีเจ้าเดียวที่ทำกำลังฮะ
อืม
เท่าที่เท่าที่รู้ข้อมูลมาเพราะว่าบริษัทใหญ่ๆก็ เขาจะไม่ได้ทำเกี่ยวกับวงที่ใช้เกี่ยวเกี่ยวกับรถญี่ปุ่น
อืม
ส่วนมากก็จะเป็นฉีด พี ยู ขึ้นมาเป็นวงฉีดทั่วๆไปที่ขายตามวรจักรแถวคลองถม
ครับ ครับ
แต่จากไม้จริงๆที่เป็นงาน handmade จริงๆก็รู้สึกว่าจะมี
อืม
ที่เดียวเท่าที่เท่าที่ข้อมูลตั้งแต่เริ่มทำมา
ครับการปรับปรุงพัฒนาต่างๆนะครับจนประสบความสำเร็จมาถึงทุกวันนี้เนี่ยใช้เวลาทั้งหมดกี่ปีครับ
จากจุดเริ่มต้นมามันสิบสี่ปีแต่ตีสว่าลองผิดลองถูกสามปีสิบเอ็ดปีนี่คือจุดจุดยืนยืนได้ยืนสู้กับตลาดได้ล้มลุกคลุกคลานก็สู้ได้คืออย่างทุกวันนี้สินค้าวัตถุดิบขึ้นราคามากเลยแต่สินค้าของเราไม่ได้ขึ้นราคาตามพยายามบั่นทอนกำไรของตัวเองลงไปเพื่อให้มันอยู่รอด
ครับ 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 ครับสิ่งสำคัญก็คือการใช้งานจริงๆนะครับเวลานำไปใช้งานเนี่ยจากที่เราได้ผ่านมาตรฐานในการตรวจสอบเรื่องของความปลอดภัยในการใช้สินค้าแล้วจริงๆนะครับอายุการใช้งานนานไหมครับ
นานค่ะนานจนฝ่าผู้ใช้จะเบื่อ
อ๋อคือเบื่อไม่ใช่พังนะ
เบื่อใช่ค่ะถ้าหากว่าเป็นไม้ทั้งวงอย่างเงี้ยนะ
ครับ
จนผู้ใช้จะเบื่อไม่มีการแตกการลอกการล่อนหรือว่าจะหักจะฉีกไม่มีค่ะ สีก็จะไม่เปลี่ยน
ครับแล้วสินค้าของเราที่มีทั้งหมดเนี่ยนะครับจุดเด่นก็คือว่าทำมาจากงานไม้แล้วก็เป็น handmade จริงๆนะครับสร้างออกมาเป็นสินค้าที่ดูแล้วเป็นภาคอุตสาหกรรมด้วยซ้ำนะครับ
งานไม้ เป็นงานเป็นงาน handmade ค่ะ
ตัวไหนเนี่ยโดดเด่นที่สุดครับ
ความโดดเด่นที่งานไม้
ครับ
อันนี้ก็จะเป็นกลุ่มวัยรุ่นเพราะว่าดีไซน์ก็จะใช้ค่ะดีไซน์จะออกเฉียวๆนิดนึง
ครับที่ชอบแต่งรถ ครับ
ส่วนอันนี้ก็จะเป็นงานกลุ่มรถเก๋งที่เป็นพวกสีบรอนซ์ก็จะนิยมผู้หญิงผู้หญิง
ครับ อื
ก็จะนิยมงานพวกนี้ที่
ม ครับ
พอใส่เข้าไปแล้วจะดูสะอาดสะอาด
อืม ครับแล้วก็ยังจะมีในส่วนของงานที่เรียกได้ว่าเป็นงานสั่งทำ
งานสั่งทำประเภทประเภทพวกนี้เป็นงานสั่งทำงานสั่งซ่อมค่ะ
นะครับหรือว่างานสั่งซ่อม อ๋อตัวนี้คือ ครับ
พวกนี้เป็นงานสั่งทำ
ครับ องค์ประกอบต่างๆในการสั่งทำพวกนี้ครับผมเวลาผลิตออกมาก็คือจะเหมือนกันหรือเปล่าครับ
ไม่เหมือนค่ะ
ครับ
งานสั่งทำจะยากกว่า
อืม
ยากกว่าตรงที่ว่า แต่ละดีไซน์ของวงเนี่ยเราต้องมาขึ้นพิมพ์ใหม่เฉพาะตัวของเขาหนึ่งพิมพ์ต่อหนึ่งวง
ครับ อืม ครับ
ไม่เหมือนงานพวกนี้เรามีพิมพ์อยู่แล้วเราอาจจะเดิน process ได้ครั้งละร้อยครั้งละสองร้อยได้เลย
ครับ
เพราะฉะนั้นงานสั่งทำจะแพงกว่านิดนึง
อืมนะครับก็เรียกได้ว่าความสำเร็จที่เกิดขึ้นในวันนี้นะครับความหลากหลายของผลิตภัณฑ์นะครับของกลุ่มนะครับผู้ผลิตพวงมาลัยรถยนต์เหล่านี้นะครับผมเรียกได้ว่าเป็นความสำเร็จที่น่าภาคภูมิใจครับด้วยความที่เป็นงานนะครับที่สร้างมาจากภูมิปัญญาชาวบ้านจริงๆแต่ว่ายกระดับงานของตัวเองนะครับให้กลายเป็นผลิตภัณฑ์ด้านของอุตสาหกรรมขึ้นมาได้ครับเดี๋ยวช่วงหน้าครับผมจะพาคุณผู้ชมไปดูวิธีการผลิตครับว่าเขามีวิธีการผลิตอย่างไรนะครับที่ผ่านมาตรฐานต่างๆในการรับรองรวมไปถึงมาตรฐานในการใช้งานได้จริงด้วยครับช่วงนี้พักกันสักครู่ครับ